ไปดูการไถ่ชีวิตวัวเจ็ดตัวนะครับที่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้คือเขาก็เลี้ยงเอาไว้ปกติแต่ว่ามันเข้าไปกัดกินนะกัดกินแล้วก็สร้างความเสียหายกับแปลงข้าวนะแล้วก็รวมไปถึงหน่อกล้วยบนดอยอ่ะแล้วเจ้าของอ่ะก็คือจำใจจะต้องขายวัวเนี้ยเพื่อที่จะไปชดใช้ค่าเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
ที่วัวทำเอาไว้นะปรากฏว่าเรื่องทราบถึงพระครูอ๊อดนะครับตัดสินใจไถ่ชีวิตวัวทั้งเจ็ดตัวครับแล้วสภาพของพวกมันฮะคือถูกมัดสี่ขานะล่องแพมาตามลำน้ำแม่แตง บนดอยบ้านโป่งแง้นนะครับตำบลสบก๋ายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะส่งโรงเชือดอ่ะคุณผู้ชมและอย่างที่บอกก่อนหน้านี้วัวเจ็ดตัวเนี่ยเข้าไปกัดกินสร้างความเสียหายให้กับแปลงข้าวบนดอยแล้วก็หน่อกล้วยของชาวบ้านซึ่งเป็นชาวไร่ภูเขาครับซึ่งก็มีการถูกเรียกค่าชดเชยเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทแต่เจ้าของวัวเนี่ยไม่มีเงินจ่ายก็เลยตัดสินใจขายวัวทั้งหมดเพื่อใช้หนี้ครับพระครูอ๊อดทราบข่าวเรื่องนี้ก็เลยได้ตัดสินใจไถ่ชีวิตวัวทั้งเจ็ดตัวเอาไว้ครับเมื่อวานนี้ก็เลยมีพิธีนะในการส่งมอบวัวทั้งเจ็ดตัวแล้วก็ควายที่ได้มีการไถ่ชีวิตเอาไว้ก่อนหน้านี้ให้กับทางธนาคารโคกระบือของมูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบทเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับในการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์นะก็จะเข้าสู่ธนาคารโคกระบือตรงนี้ต่อไปนะครับซึ่งในปีนี้มีข้อมูลด้วยนะว่าพระครูอ๊อดแล้วก็ญาติโยมผู้ศรัทธาเนี่ยครับได้ช่วยชีวิตวัวควายนะไถ่ชีวิตโคกระบือกันไปแล้วมากกว่าสี่ร้อยตัวด้วยนะครับก็เขาจะอยู่กันที่วัดป่าดาราภิรมย์นะครับนะหลายคนก็จะไปบริจาคไปสมทบทุนกันอาจจะไม่ได้แบบไถ่ทั้งตัวใช่ไหมแต่ว่าก็ไปร่วมบริจาคกันได้นะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ